ว่าสาธุสาธุนะโมอันนอบน้อมมีแห่งผู้ขา อัตุขอจึงมีพุทธเตชะ สาเดพระพุทธเจ้าตนมีตบะเตชารัตนาตยธรรมิกาจารสุมนุมมาแห่งแก้วสามประการ จังเรียกว่าพุทธคารวตาธรรมาคารวตาสังฆคารวตา ปฏิสันธาคารวตาจิตตาคารวตาอุปาคารวตาศาสนีคารวตาพุทธรูโปกกุสันโธ โกนาคมโนกัสสโปโคตโมสีอริยเมตยัง คุณแก้วตั้งสามประการคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ยันทิพย์ยันธรรมผู้ปกปักรักษาภูมิสถานวัดว่าแห่งนี้พร้อมเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าแม่ธรณีปูตายาบาลมเหสักลักเมือง ยานทิพย์ยานธรรมของหลวงปู่ผู้เป็นกกเป็นเหล่าเป็นเข่าผู้ก่อ ตั้งแต่บุรพาจารย์ตั้งผู้สร้างผู้ก่อวัดว่าศาสนาผู้ขาขออนุโมทนา ยังความสำเร็จการสร้างน้ำทำบุญกุศลผลทานขอให้ล้านใด ส่วนอานิสงส์ได้พลาอานิสงส์จังว่ามาจังว่ามาปกมาหมั่งจงมาตั้งมาคุมจงมาคุม มาลำขนอยเรา โอละนอ คุณ เออ ณบัดนี้สิทธิกาลิยาตังผัดไตโลกลิเลิกงามย่ำประสิทธิ์ดีที่ไก่กงผืนสำหรับในวันนี้ที่มีลำสมโพธิทำประโยชน์ก็สร้างบุญตั้งแต่งทานสาธุทรขามาซอยพวกทานตถาทานบุญทำบุญเพื่อสนององค์พุทธนอพุทธิยันเกี่ยวขอให้มีบุตรเพียวดีฟ้าไทยซอยชื่นในเหนือคนเอ่ยตลอดในเมืองนี้ให้ดีโดนเล่นคนสาธุทรขอให้รู้ลาผลโดยให้ดังมโนม หมดในไก่ของฉันสิมอบเวียนเช่นท่านขอให้ดมมาดันเข้าถึงประโคลิงลำเด้อคุณเหนยท่านประธรรมเลิศลำประสงค์พร้อมบังมวลตลอดจบครบถ้วนปิตุเลศมันดาเท่าจักกมาพุ่นในจงมนท่านกาเทพดาผู้ในดาวจักรวาลทุกทีธรณีนาดน้ำอิสูรพร้อมบำแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเขตแลนเคนพื้นเพนพระสุธาขอให้มานำนำซอยลำลือกองให้คนลือซ่าหย่องทั้งแหลมทองกองซาเวสุวรรณฝากวาลีที่กากินบพีนะบัดนี้กะไหมาซอยสี่โอมอ่านบาคาถาบาดคาว่าสองแขนให้อ่อนแค้นถ้วยฟอนเวสดอนมาซี่เจ้าสนใจปิตุเลมาโปเกตผู้ขาจะพาหลองโอโหลำพระอิศวรเลิศลำทั้งพอพระนาลายขอให้มาผายดิปิงสวีอยู่ทึ่งห่างยุ่มพิบันผู้ในผืนอเวจีทุกทีเป็นที่ซอยขาพญาหนหนึ่งคนให้ปัญญามักล้นให้คนเงืออัศจรรย์อรหันต์ทั้งมวลในซอยปองขุนสีให้มีพญาหลนเกินคนภัยลูกกับปะพุ่มทีดีให้มาสี่ซอยปองให้มาปกปิมปองลำคองยามีค่าทั้งพญาเมลินทินไก่เสด็จใหญ่นาเกษมพันไผ่พยองมาไว้วองกาลาสาลิงทองไอเอามนเก่งกาจะมาช่วยช่วยฉันส่วนหมอกาดำนั้นในมาซอยทางแค้นอภัยศรีสุวรรณอปีมายารอสัมมโนลาภาฝอนอัปปสนในพระเอ็น ให้คนเงียนเงือกงอพ่องอยเงือกอาอามกาลเกชีมาพาเอ็นแผ่นดินอมรินวิสุกรรมเอวน้ำในคนงอกับสเนหาอออหลอกรวีกับตั้งผมสีนาหานังฝ่ายลังไหลทั้งอมหูแกนไทยนักนาผมอ่อนจันตาจนพิมพ์มาเสนให้ปล่อยป่วยโรยลื่นให้ผู้ฟังใจซื่นหมดขึ้นถูกกินกินนาลีหาลอยหายลอยฝ่าหลังมาสังทองหน่อยนัดลาเท่าอ่อนสินไส้ไหลมาทั้งคนยักษ์มูกลุ่มพันเท่าให้ไหลมาโพมเห่านาวิมานห่านกวงประตือหลวงยักษ์ผู้พ้นด้านให้ลวงตามเท่าปักที่นาคนำนางไอผาแดงเงียงจากเมืองผาพงให้ลงหินบนเจยมาเฉลยหัวขอยะรอโดนคนอ่านปูฤาษีอยู่ถ้ำผู้กวงหวงดอยโสวัดน้อยลังนาปทุมมาพิมพิราขุนแผนภูมินิธิกากับพญาสามเท้าพัดอินเดียงลินการมาง่อยห่านเทพสีคดีเรื่องเรื่องลำขอให้ดีเลือดตำลำสั่งสอนประชาพอมหาผู้มีพ้นเอมูคนขำงอขอชนมาหมดยังราชินีลนกระมอมทั้งจอนพ้นพนักกาโปกกาโหเบ้าไทยมาประสิทธิ์ประสาทไทยให้ในแห่งความคิดอย่าได้ติดคำก่อนให้มอนปั่นมาตุ่มจริงปัทวิงดินฟ้าจัตุลาทั้งสี่สีตะนุนมูนั้นปัญญากากลัวสูแนว ข้าหมอลำบุตรพงษ์นี่ขอเชิญพระแก้วองค์เอกในสยามจากวิหารเสด็จถึงเครื่องพระลานง้อยหันสาธุเนยามีมันมาไกลในบุญคุณทานมาประดานภูขาปัญญากาฝ่าฟันชินราชมุนันเสด็จจากอาหารามจากสยามเมืองไทยรวงทองไปถึงปีประเดียวปณีการหวนลำก่อนสอนสั่งทั้งพระรามพระลักษณ์เจ้าสีดาเงาให้ดวนมาหนุมานเก่งกาทั้งสุขีองคตขอให้กดพระกรผันเล็งพระล้านถึงหันพร้อมอาจารย์สวัสดีเมที่นางปาผู้ฉลาดหลบอยู่เป็นผู้ขาสั่งสอนให้เสด็จรีบร้อนหวนกระหม่อมจอมขวนสาธุเนอขอให้มวลชาวชนบงละเมอหลงเกอสาธุเนอขอให้มวลชาวชนบนละเมอหลงเกอภาษาธุเนอข่าวมือสิบอยู่ให้ตังเทียนแท่นถูกให้มาโปกเจกเก่าจะผ้าเบาวาเองแล้วบัดหนึ่งไผ่ลำใส่มันจริงหมอลำจริงให้มันถอยให้มาห้อยจอมขวัญสักส่วนผมบอกกับบอกว่าฝูงคนเถ่าปานกันดื้อดมสุภาษาศาสตร์ที่ไหลงอนงอพ่อมองตลอดทุกในห้องสมองที่อาจารย์มาบาดาลหมอพุ่งในเรือนไหลลำใดผู้สวัสดิ์คนกาจันคำเกิงคนกาหรือซาเส้นซาได้ยินเสียงกูขายหอไปเพื่อนพะวอ ได้ยินเสียงผู้ขายหอภายเพื่อนพยองไอ้เสด็จจากห้องที่อยู่ไว้เพียงได้ยินเสียงสานุศิษย์ลีที่ร้อนเร็วร้อนท่านจังนอนเลือนั่งพยืนเดินหอเวินนอนหรือนั่งขยืนเดินหอเวินน้ำลูกศิษย์เฮียเอินย่ามลูกศิษย์เฮียเอินเฮินเห่าเราเธอไปเฮินเห่าหลวงเถิง เอาละฮะนี่คาสาทุสาคาสาทุสาขันมาสิบนิ้วตาไปโยกใส่เหนือเสียนสิบนิ้วตาไปโยกใส่เหนือเสียนขอทุเรียนเอาทูใส่เหนือหัววายเด้อคุณพระไตรเกลสัพพนุทรงสาธุเด้อคุณพระสงฆ์พระเจ้าแห่มากลุ่มเรื่องลำไหวดอกคอยไปเหมือนทุกกำคุณแห่งอาจารย์เลี้ยวเลี้ยวหนึ่งปฏิพันธ์ไหวผิดให้ลืนคนบนฟ้าทั้งดวงกานิมนต์ยำทำภาคกาลนาพำพำปนายน้อยเมฆลาทุกทวนนาแปดหมื่นธรรมขันธ์ทุกทวนนาแปดหมื่นธรรมขันธ์สาธุเด้อสาธุเด้อสารพันอาคมตัวมาขวมกังเด้อสังโฆความพระฤาษีสีป่าเทวดาเฮล้อมจอมเจ้ายาสุไลคุณปีไตนาคใจบานดานบายดอกคอยอาจารย์ซ้ำที่ประนมมือสิบนิ้วไว้เหนือหัวคิ้วพนมก่อนซ่อนไก่ถวายคู่เริ่มต้นจังเดินเต้นไตคอนตกวาดฟ้อนแค่อ่อนหน่วยนายตกวาดฟ้อนตกวาดฟ้อนแขนอ่อนหน่วยนายสาธุเด้อให้ไก่เดินเขาว่าสุก่อนพี่ห้อนยำขาดำวันนี้ก็วังดีคันแทงลำวันนี้วังดีคันแข็งแกงดอกพอแจงจะละพี่น้องสีร้องสู่หัวนี้ในมือนี้สีลำแข้งเอาใช้ในมือนี้ในมือนี้สีลำแข้งเอาใช้ไปเด้อแม่ไปผู้จงก่อนลำสีนำเด้อวันนี้คันดีหรือหายสิขอไปปีใหม่ ดีหรือหายขอแต่ที่ไม่คู่ก็มีแต่งให้เลี้ยงใดกระจังมาต่อโลกนาบอกว่าพอเสียวที่คู่ผมมีแม่นมาไต่ข้าหานเลี้ยนนำท่านพระบุญชู่คู่แต่งเลี้ยงนำท่านพอสวัสดิ์คู่แต่งกำลังเขียนขีดจำพญาน้อยทรงตอนเด็กจังก่อนก่อนทำไมเบิกตะเลดเด็กจังตอนเด็กจังตอนก่อนไม่เบิกตะเลดมีดอกพอมีก่อนเอาเพชรตอนเข้มตึมกลับไปลงเต็มแก้มกันเขาก็ฟังเอาสากอนแก้มกันเขาจะฟังเอาสากอนจะเมื่อนอนกอดสู้บ่ท่านโนว่าดีบ่ท่านโนว่าดี อาลานี่พอจะออกจากบ้านเลิกแม่นย่ำใช่พอดีเวลาเหมาะแม่นย่ำดีด้วยหาใส่ดีลำถวยแท่นทำถือคัดทะเลถือต้องโฮมเผาโฮแว่งยามตนทั้งที่กาจังไปขึ้นมาโตขี้เคยครับมันด่าเอิญไปสั่งความน้ำโกนขันว่าจากกับเสียงวานทองใสสายใจกูไปลูกใส่โฮมมาขแม่ทิ้งเคยเลี้ยงพงไหนพงตัวสิไปลำเบียงหนใดไก่ตำสิไปลำกับไผ่แม่ผมออดออดเว้าจ่าเอิญสั่งความพี่เก้าตั้งพี่เก้าจำไปตาแม่คำคันพี่เก้าตั้งจ่าแม่คำคันโอ้ยแม่เอ้ยบ่พ่อสาวผู้งามงามที่ตามาเปลี่ยนบ่ร่างเสือสัตว์ตาจางสาวผู้งามมาใส่แม่เอ้ยแม่บ่อยากได้ลูกไผ่จะมาไว้แน่เด้อแม่ผมนางก็ยังหัวหัวหัวเออเออไปจะตอบคำขานใส่ใจกูไปลูกใส่อมหักแม่บ่เครื่องคำหอนว่าแต่ลูกสาวล่ะให้เอาหอมาเลี้ยงแม่คนขับจางขับจางลำไปเอาแต่ของนางหูปีละประตามสร้างมันทอหูปีละกะตามสร้างมันทอว่าแต่ใจมันดีก็มันถูกหาแตงเอารอเด้อเท่า เด้อเท่าบอลสีมือพัวลาวพอดีได้ส่วนปีใดนั้นไทยมาสีเมินเลอเมินเลอเมินเลอไปอกนางสีสลาสองนอนมดังตุ่มบัวเห่าเอาเด้อบักเขาหกพันแม่บ่ว่าพ่อเว้าแล้วจะไปขึ้นมาทะยันหลิวลิงลิงมาแลนดิวมาแลนดิวกับแม่กะซองมองน้ำหลักผู้สาวตำทั้งสองมาตันมากระพบกะเลยหยุดมาไปทางเสาทำข่าวกูจังมึงพี่สิไปลำใส่ดอกมาคือเฝ้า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 ตีมาแลนนั้นเสาวานั่นกะลูหลังมาถามกูจังนึงให้พี่ลำดีสิให้ชื่อเสียงปีดังปอปาเสียงฝ่าห้องดังก้องทั่วทารังสั่งทอนั้นสั่งทอนั้นบากะเลนตำทั้งเรียบไปหัวกับผับไปทอกับพี่หันเลี้ยวกับมากะเลี้ยวกะเลี้ยวเวียนบักเขียวลินขึ้นไปบักเขียวลินมันปีนไปว่าพี่ชายกะโหลกเจ้าสาวจ้องสองน้ำบ่าของผมเนอลุงเอ้ยกะสวยอีกซ้ำสวยอีกซ้ำทางแดงกะปานลมเดียวไปคนโน้เจ้าประซองน้ำต่ำคนบ่ทันโดนวิทย์บานบักเขียวลินมันแลนมนแลนแท แล่นแขนสยามคำโกงหลวงตกทงกวงลมมาลงเสยพาดตกทงกวงลมมาลวงเสยพาดสลัดขาดประกังติ่งไปเลยไปรีบไปคันกับประพงกับพานาบาลาหาปะโลปะติวีเดินลมเอ้ยลมลมพมาวีวีมาสลัดซัดคืนลมเบาเบาหู ลมทางงูลมทางงูกระเก่งลันดันปดตดบะเขียวมันดับไปทางลมประเสียงตุ่มพนมพมาตีเสียสลัดตีวีโดนกายเร็วลาไปเร็วลาไปไปหนอนเริ่มตกกระโปงกวมกวมตีนหน่อยขอให้ริมปากของผมเนอลงเอ้ยกระแลนริ้วริ้วแลนริ้วริ้วไปลงป่าบากกระโดนเพราะประฝนตกกินลูกกระถินมันเจ้าเดียวเห็นตามเกียมเผาตะไลเข่าไวไวตกบรรดาตกขบะไก่ไก่บักเขียวห่อแหงเสียงหน่อยหนึ่งนั่นกับพวกคือภาพเพียงคองไงกติซับเสียงตะไลจัดจัดแม่ยาที่ไปเข้านี่เสียงปฏิไปขอสัมปะดำหันเคยแซงต่อจากนั้นก็เลยแยงเข่าบานตะวินค่อยคำทวนเสียงคนถ่วงต่ำพวงหนทั้งหมอลำมาแล้วเอ้ยที่อาชนะมาเพื่อจะพาโลกขาไปเศร้าแห้งพักเมื่อยโพราชนะเขานำกินแล้วก็อิ่มพอกินอิ่มแล้วพวกกับหมอลำกับตัวเตรียมตาสีมาลำผู้รังคนละมาเกิดมาหาต่ำมันนี่จังมาดีไปเลยหายไปหลายคนนอพอผู้จังหนึ่งผู้จังหนึ่งแค่แข็งกินบอดแต่จะเป็นตนตัวประสงค์สองประสงค์หามาหอดเดี่ยวพวกจะหมายมากหนาขึ้น ที่ปนมมือขึ้นจีสีทรงใส่ประสงค์บ่ายคนกะไหลเป็นน้ำปลาไหลมาทุกทีมีดอกพอมีดอกแม่มีสมบัติผู้ดีนางอยู่เป็นเรียบร้อยเรียบร้อยจะสามซอยเบาขาน้องกันฟังลำห้องพี่น้องไรวันนี้บ่มีเฮมีห้องเกินมามีสมบัติพากันฟังเม็ดจัดโดดบ่มีไปบอกกับพอเอาใจกันก็ฟังลำมีสง่าสมเนวลาสมกะว่าบ้านเฮานี่นักปราชญ์อาจารย์ได้ฟังธรรมพัดเจ้าต่อทางเท่าแลสาต่อจากนี้ต่อจากนี้พวกหมอลำกาเจ้าก่อนจริงเสียงกันนี่ดอกพอนักประพันธ์ทั้งสองที่ยองกันให้เต็มเติมพัฒเนมมันนีไปสิดีดีสัวมือสิบนี่สิโยกขึ้นเพียงหัวขอไหวหัวพี่น้องหามาพออบกันไหวก่อน ก่อนพอไหวก่อนแม่ไหวไปเหมือนถูก ในมุกปนมมือยังคงเคารพลุงเปิดป้ายสวัสดีคุณ ดีหันดอกครับหันเข้ามาทางที่ประดมใบใส่ ต่อจากนั้นสวัสดีพวกเพื่อนน้องมุงข้าราชการต่อจากนั้นสวัสดีสัทธาพุทธารุ่งฟ้าหันดอกพอหันเข้ามาทั้งปีสวัสดีกับกูสวัสดีแม่หนูแม่อานุรูปหล่อมาพอพบกันสีมานวลดอกใบสักก่อนตอนนั้น
สาธุถวายหลวงปู่เด้อถวายเสียงหลวงปู่เด้อผู้ขาป่วยเด้อ
มา ต่างซ่อมด้วยกัน
ติดต่อได้งานกฐินน่ะ
โอละนอ แล้วบัดนี้จึงว่าสาธุสาธุคุณพระพระธรรมสงฆ์ ผู้ดำรงในศีลคันได้ยินเสียงลำแม่น้ำกุมน้ำเลื่อม เดือคุณ โอ ละนอ ว่าคุณเอ๋ย สาธุเด้อผู้ข้าขอกราบก้มไตรรัตน์ทั้งสามยามสิยืนเวทีที่แสดงขึ้นนี้แล้วก่อนสิมีการร้องการลำทุกสิ่งด้วยเคารพอย่างยิ่งจึงย่อไว้ใส่หัวตัวผู้ข้านี่ถือศาสนาพุทธจุดตั้งสีขาวแผ้วบ่ด่างดำแปดเปื้อนเปรียบเสมือนที่มาเปลี่ยนจุดตั้งวางใจได้เพิงทั้งยามอิดเมื่อยลาหวนพอกระสุนใจ เป็นว่า นอคุณสาธุเด้อข้าจักยกดอกอยู่ผู้เกียรติเกษาขอวันทาพ่อผู้สอนสีมีการโตก็ลำขันแก่งขอให้สมดังแม่งสมองขาเลียนไว้ผิดอันใดขอให้ผู้ขาได้สมดังมโนหมายยามบรรยายออกเป็นก่อนให้คนฟังไหลหลังไหลคือนำยามเขาโตยามเขาโตเขาทำเขาไหลให้ผู้ขานตอบใดคำหล่นอย่าจนสาธุด้วยคุณตาจนจนคือดังสินใจ บุญใดใดขอนิมนต์มาเบิดอย่าไหลลาวินคุณแทนเท่าแทนถึงเท่าใหญ่คุณนางไอ้กะพันที่หนักนำให้นำสองซอยแห้งแต่หัวคำจนตลอดสอดเกียงอย่าแห้งลาแห้งถอยสาธุดื้อมายืนคอยปัดภัยห่างทิ้งให้ไก่วินย่อขาเตียนย่อขาเตียนตีละบ่ำออกท่าให้แขนขาผู้ขานดูแล้วอ่อนน้อยประกอบด้วยคุณประกอบการแอบอาจารย์ฝึกมาพอก็แขนแอนเต็มถึงข้าวเล่งพลีลาออกท่าเวลาลบดีก้อนป่านใหม่แม่มวยคุณพ่อด้วยคุณแม่มีสอง เป็นทำนองขอบพระคุณหลายดนใครบุญพาเทวาอยากคนทางพระพรหมอยู่ป่าให้นำสีทองมาพุ่มสีหนาผู้สาบทองมองไก่มาโดนใจให้มาโดนมาดานเสียงยังยังนี่ให้แค้นกอมขอเสียงพร้อมขอเสียงพร้อมไปน้ำมาแค้นกอมกอมให้ผู้คำเทียบพร้อมบัดยามมาลองส่งเสียง เอาอันนี้พอจะรอดแลกเข่ารอดแลกเข่าแค่กระเป๋าซับลำลำมันสั่นโอละนอลำอาบใส่แค้นดังจนผ่านสักกะลานเขาหรือมาเจ้าลิงออกจากบ้านได้เลิกย้ำดีถึงราศีนอละแม่ละสองขอละแม่ละย้ำดีด้วยบักลำใจต่างมาลำบุญคืนพร้อมมือนี้นอขันแม่นมือกะดีแล้วว่าแต่งบุญผมยุมพุนผมอยู่พ้นกะได้ดวนเลือดมาตามมาข้านอแม่นหนทางละลาขดดน้าน้อยกับดอยคำผลเรื่องสร้างบ่ได้ว่ากินเดิมพอกินเดิมแม่กินสถานน้องแม่นละบ่ได้มาลำให้ดังไหมพวกพี่น้องนี่กำลังใส่ลายกับมาหญิงใส่ลายทุกใครใจหญิงยาเฝ้าจริงน้องแม่นเด้อกาบกาบจะอึกขะเด้งหล่นหัวจะทนใจกันให้ฟังกันจะกระดอยท่านก่อนผมน้องแม่นละที่ต้อยก็แล้วบ่ได้บ่กลัวหยำใจพี่ในมือนี้หากแลมปีได้วางมือกระทำมันบ่นั่นละบ่แม่นจับมือคนบ่จมน้ำพรดีมันไอเป็นผีไอมาโจมวางวางโตจะลงวางยังเยอะมาตีตั้งลางหักกันสาเด้อมือนี้ก็ดีแล้วสิพระก็ยังยินจังได้บักลำผมก็สิได้เตรียมกินหรือแกงเอานั่นละเอาไอ้มังแสงลูกบาทงเฮืองปานฟ้าวากุดมาถึงแล้วถึงแล้วดีบ่ดีก็ต้องตายานบ่สมกีนาบ่ค่าซ้ำซ้ำก่อน เอาอันนี้กันพร้อมว่าแล้วมาขึ้นที่ไพศาลสยังโจรภาพที่ไพศาลสากับนั่งเขาเนี่ยขันดูผู้ดอนนอนเราใดนั่นแล้วได้นั่นแล้วก็นี่เป่าฟ้าห้องสองห่างวางไพ่หอมมากไม่กะลิกะไดติดความหอมนั่นละหอมขมาตำดังอยู่ในไพ่กวนเป็นพวงเป็นกวนหอมนวลตัวเจียนดอกนั่นแล้วดอกทะแบงน้อมแม่นล้นหอยตามไม่ไหลลำมากไม่ลังมากไม่นั้นมันกระสุกอีกสำทุกกำดำแดงดอกตะแบงนอนละแม่นกลางตัวมาโรดให้กองเต็มต้นบาดปลาลงมันตอนทันอยู่เรียรินโจนั่นแล้วปลาลงมานั่นแล้วกระเจ้าแล้วเจ้าบาหานาพีในเพียงหันเบาสำนันเบาสำนันสร้างอวยกับเพื่อนสร้างวัสันมากะโยขายกกะยาขะน้อยลืดนายขะโตโตไอพะโนโหนอนแล้วก็ลิงตากะลิงธรรมชาติสวยงามตากะลิงธรรมชาติสวยงามไม่มีใครนี่ละมาเดินตามบทสาธจนนอนเดียวคุณสันโลเรือแม่นไพ่เสี่ยวกลับขึ้นบ้านเก่าละก่อนเด้อหมู่เจ้าไปขึ้นบ้านเก่าหลังสะเลนเตียที่ลงเอไว้ก่อนตอนนั้นนา
สาธุขอให้รวยๆเด้อหมอลำ มันมา
งานหลายๆ
สวยแล้วเด้อหลวงปู่เด้อผู้ขามาสวย
ยังลองเนาะรับตั้งสันเนี่ยยังลอง ลองไงก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำก็มีแต่คือหุ่นนักมวยเสียงดีลำ
เพิ่นเสียง
เดี๋ยวเบิ่งหมอลำมาเป็นนักมวย ที่เป็นมวยปั้มเหรอพวกเรา สู้โม่ไหม โอ้ย โอ้ยละลอง เออ เออ